วันนี้ชวนลูกดอกไปเที่ยวงานวัดดีกว่า ลูกดอก ลูกดอก
ว่าไง
เราไปเที่ยวงานวัดกันดีกว่า
ได้สิได้สิ
นั่งมอเตอร์ไซค์นายไปนะ
เออเธอขี่เป็นไหมอ่ะ
เออเออเออ
อ่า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  เออก็พอเป็นอยู่นะ
เออ
อย่าคว่ำแล้วกัน
ความแน่นอนอ่ะ เราก็ขับไม่เก่งซะด้วยสิ งั้น นายฝากชีวิตไว้ที่ฉันแล้วกันนะ โอเคไหม
ก็เดี๋ยวโอเค โอ้ยเสียว
เลี้ยโอ้ ฉันบอกแล้วว่าฉันขับมอเตอร์ไซค์ไม่เก่ง
อืมเดินมาน่าจะปลอดภัยกว่านะเนี่ย
ฉันจะขับขึ้นบันไดไปเลย
อืมเธอแน่ใจเหรอ
ฉันแน่ใจมาก โอ้ยโอ้ย นิดนึงนิดนึง เอาเราจอดแค่นี้แล้วกันนะ
อ่าโอเคโอเค
ขึ้นมัน
อ้าวแล้วขวางทางขึ้นเขาเลย โอ้โห จอดอย่างนักเลงอ่ะ โอ้โห ไปไปไป
งั้นเดี๋ยวฉันขอไหว้พระก่อนนะ
โอเคโอเค ฉันไหว้ด้วยนะ
โอเค นะโมอมิตาพุทธ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไหว้ปุ๊บเหมือนได้พลังเลยอ่ะ ฉันบ้างฉันบ้าง
เค
ฉันจะได้พลังแบบเธอบ้างไหมเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีพลังแปลว่าไม่สมหวังในคำขอนะ
<laughs> เหรอ เอาไว้ นะโมนะโมอมุตตพุทธอมิตตพุทธเพียง อ้าวนิ่งเลยไม่มีพลัง สงสัยบุญไม่พอ โอ้ย ไป ไปเดินงานวัดเนี่ย
โอเคโอเค ฉันจะแวะดูทุกร้านเลย เอ๊ะสงสัยว่าเขาจะยังไม่จัดกันนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามารอกันก่อนดีกว่า เราคงมาก่อนเวลาเยอะมากเลยแหละว่าไหม
ใช่
อ่ะเขาจัดกันแล้ว
อืมโอ้ยร้านค้าเพียบเลยอ่ะ มีอะไรกินบ้างเนี่ย
น่าจะเป็นน้ำแข็งใสนะอันเนี้ยฉันขอกินก่อนละกันฉันร้อนมากเลยค่ะช่วงเนี้ย
อืม อืมโอเคร้านต่อไป
ร้านกล้วย
โอ้ย
ฉันดูหน่อยสิฉันชอบช็อกโกแลตมาก
อืม
ช็อกโกแลตกล้วย
โอเคต่อไป
อันนี้เป็นเหมือน ถังหูลูกแอปเปิลเคลือบน้ำตาลอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไปไปไปไม่เอา
นี่ใส่ไหมฉันไม่เอาอ่ะ
อืมฉันก็ไม่เอาหวานจัด เดี๋ยวเป็นเบาหวาน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
แพนเค้กหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แพนเค้กญี่ปุ่น
ใช่
อุ้ยฉันไม่เคยกินฉันต้องกินซะหน่อยแล้ว
ใช่พิซซ่าญี่ปุ่น อันเนี้ยอันนี้ยากิโซบะ
อุ้ยฉันไม่ชอบกินอ่ะ
อืมไปไปไปอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะไก่ปิ้งเหรอ
ใช่ใช่ไก่ปิ้ง อืมขอฉันไม้หนึ่งสิ
โอเคโอเค วันนี้ฉันเลี้ยงก็ได้ อ่ะ
อืมงมงมอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ขอบคุณมากเลยที่เลี้ยง
อันนี้ข้าวโพดอ่ะ
โคตรย่าง
ฉันไม่กิน
อืม ไปไปร้านต่อไป
ร้านปลาหมึก
ปลาหมึกย่างอื
ฉันแพ้ปลาหมึกอ่ะ
มอ๋อไปไปไป อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ร้านไส้อย่างกับไส้กรอกเลย
เซ็กใช่ใช่
คอนดอก
อืม
ยำยำยำต่อไปร้านอะไรอ่ะ
ขายหน้ากาก
ลูกโป่งหน้ากากเหรอ
ใช่
อันนี้ฮากาเนสึกะ ฉันแค่นี้แหละเดี๋ยวฉันหิวน้ำอ่ะไปซื้อชาเขียวกันดีกว่า
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ร้านสรรพสินค้าใกล้ๆไง
อืม แต่เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนมีให้ตีกลองเลยนะ
จริงด้วยงั้นเดี๋ยวฉันเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปตีกลองระบำก่อนแล้วกันนะ
ใครจอดมอไซค์ขวางทางลงเนี่ย
<laughs>
อืม ไม่ไหว
นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาระบำกันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปตีกลองเอง
โอเคโอเค อืมอืมอืม อืมไม่มีใครมาเหลืองานฉันรำอยู่คนเดียว
เดี๋ยวฉันขอไปตีกลองข้างบนก่อนนะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเสียงดังมากๆอ่ะ ชื่อเสียงของฉันจะโด่งดังทั่วประเทศญี่ปุ่นแน่นอน
โอ้โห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 ท่าตีเธอจริงจังมากเลย อื อื้อหืออื้อหือ ปุ้ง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 
โอเค
โอ้โห เฮ้ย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 โอ้โหกระโดดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ หืม
ไป
ไปกินชาเขียวกันเนี่ย
เค
แล้วมอไซค์เธอ จอดทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวซื้อชาเขียวเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันขับกลับเอง
อ๋อโอเค อืม อืม เลี้ยงฉันด้วยนะชาเขียวอ่ะ
ตังฉันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เออน่า
ยังจะให้เลี้ยงอีก
เออน่าเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวฉันเลี้ยงคืน
อ่ะก็ได้ก็ได้
ทำไมเราไม่ขี่มอไซค์มา
มันใกล้ไง
อืม
มา ฉันก็ชาเขียว แล้วก็ของงานด้วยใช่ไหม
ใช่
คราวหน้าฉันต้องเลี้ยงฉันแล้วนะ
ได้เลย
อ่ะ ฉันจะกินแล้วน้ำบัดนี้
โอเคขอบคุณมาก โหเย็นชื่นใจ ได้ ไปละ
เดี๋ยวบ๊ายบายนะเดี๋ยวฉันกลับ
ไป โอเคโอเคไว้เจอกันใหม่เดี๋ยว
ขับมอเตอร์ไซค์กลับไปคืนเอง
โอเค